สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Health News คุณหมออยากเล่าพยาบาลอยากบอกทุกๆวันศุกร์ทางเพจโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 11 อินเตอร์นะคะ โดยปกติคุณสุภาพสตรีทุกท่านก็จะต้องมีประจำเดือนในแต่ละรอบเดือน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่สำหรับคุณสุภาพสตรีหรือว่าคุณผู้หญิงที่อยู่ในวัยหมดประจำเดือนแล้ว แต่พบว่ายังมีเลือดออกทางช่องคลอดอยู่ แบบนี้ถือว่าเป็นความผิดปกติหรือไม่ วันนี้นะคะมาฟังคำตอบจากนายแพทย์ภัทรวินอรุณรัศมี สูตินรีแพทย์ประจำโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 11 อินเตอร์กันค่ะ
เลือดออกผิดปกติจากช่องคลอดเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะในผู้หญิงที่อายุมากกว่า 40 ปี หรือในผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้วนานกว่า 1 ปีขึ้นไปก็จะเรียกว่าเข้าข่ายวัยทอง เลือดออกผิดปกติในกลุ่มนี้อาจจะมาในรูปแบบใดก็ได้ที่ผิดไปจากรอบเดือนที่ปกติ อย่างเช่น มีเลือดออกระหว่างรอบเดือน ประจำเดือนไม่มาแล้วหลายเดือนอยู่ๆมีเลือดออกมา ถึงแม้แค่หยดเดียวก็ถือว่าผิดปกติ เหล่านี้อาจจะเป็นสัญญาณที่ร่างกายคุณพยายามกำลังจะเตือนว่าอาจจะมีสิ่งที่ร้ายแรงซ่อนอยู่ก็เป็นได้ สาเหตุของเลือดออกผิดปกติจากโพรงมดลูกมีด้วยกันอยู่หลายสาเหตุ ที่พบบ่อยที่สุดก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกมีการฝ่อตัวโดยธรรมชาติ ในกลุ่มนี้จะมีเส้นเลือดฝอยที่เปราะและแตกง่าย อาจจะทำให้มีเลือดออกมาได้ กลุ่มนี้อาจจะไม่อันตราย แต่จะต้องตัดสาเหตุที่รุนแรงอันอื่นออกไป อย่างเช่น อันที่ 2 มีติ่งเนื้อหรือเนื้องอกในมดลูกนะครับ อันที่ 3การหนาตัวที่ผิดปกติของผนังมดลูกหรือเยื่อบุโพรงมดลูกหนาตัว ซึ่งต่อไปก็อาจจะทำให้เกิดมะเร็งมดลูกตามมาได้ อันที่ 4 มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก นับว่าเป็นมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดที่เป็นสาเหตุที่ทำให้มีเลือดออกมา และอันที่ 5 ก็คือมะเร็งปากมดลูก ปัจจัยเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก อันแรกก็คือในกลุ่มที่มีประจำเดือนมาเร็วตั้งแต่อายุน้อย อย่างเช่นประมาณ 10 ปีขึ้นไป แล้วก็มายาวจนกระทั่งหมดประจำเดือนช้านะครับ หรือหลังอายุ 50 ปี ในกลุ่มนี้เยื่อบุโพรงมดลูกก็จะมีโอกาสหนาตัวได้มากขึ้น 2. คนในกลุ่มที่ได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงมากผิดปกติ ฮอร์โมนเอสโตรเจนจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำหน้าที่กระตุ้นมดลูกให้มีการแบ่งตัวเพิ่มขึ้น และมีโอกาสที่จะทำให้เป็นมะเร็งมดลูกสูงขึ้นด้วยปัจจัยเสี่ยงอันที่ 3 ก็คือได้รับยาฮอร์โมนมาเป็นเวลานาน อย่างเช่นคนที่วัยทองแล้วได้รับฮอร์โมนวัยทองทดแทน หรือได้รับยาอาหารเสริมบางอย่าง ปัจจัยเสี่ยงที่ 4 ก็คือภาวะอ้วนหรือน้ำหนักเกิน ในคนที่มีเนื้อเยื่อไขมันเยอะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนจะได้รับการสร้างจากเนื้อเยื่อไขมันเหล่านี้ด้วย ทำให้มดลูกถูกกระตุ้นตลอดเวลา และปัจจัยเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่มีภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรัง ภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรังจะมีอาการมีประจำเดือนมาไม่ปกติ อาจจะ 2-3 เดือนมาทีหนึ่งมีขนตามที่ต่างๆเยอะนะครับ หรือมีสิวผิวมันนะครับ คนกลุ่มนี้เราพบว่าจะทำให้มีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงมากเช่นเดียวกัน แล้วก็จะทำให้มีโอกาสเป็นมะเร็งมดลูกได้เร็วกว่าคนที่ไม่มีภาวะนี้ และสุดท้ายคนที่ได้รับยาบางชนิด อย่างเช่นยาที่ใช้ในการรักษามะเร็งเต้านมก็จะพบว่ากระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งมดลูกได้สูงขึ้นเช่นเดียวกันหากได้รับยาเป็นเวลานาน ครับซึ่งใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีอาการเหล่านี้และอยากจะเข้ามาปรึกษานะครับก็สามารถเข้ามาตรวจได้นะครับเมื่อมาถึงหมอก็จะทำการตรวจภายในนะครับดูความผิดปกติในช่องคลอดแล้วก็ในปากมดลูกนอกจากนี้ก็จะทำการเจาะเลือดเพื่อดูความแข็งตัวของเลือดความเข้มข้นเลือดหรือว่าความผิดปกติของเลือดต่างๆต่อมาก็จะทำการอัลตราซาวด์อาจจะเป็นทางช่องคลอดหรือทางหน้าท้องเพื่อดูความหนาของเยื่อบุโพรงมดลูกแล้วก็ทำการตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกถ้าเกิดในคนที่ยังไม่เคยตรวจมาก่อนการอัลตราซาวด์ก็ยังสามารถพบสาเหตุของเนื้องอกหรือว่าติ่งเนื้อในโพรงมดลูกด้วยและสุดท้ายในกรณีที่มีการหนาตัวของเยื่อบุโพรงลูกที่ผิดปกติจากอัลตราซาวด์เราก็จะทำการดูดเอาเซลล์เยื่อบุโพรงลูกจากในมดลูกไปเก็บตรวจหาความผิดปกติอย่าลืมนะครับการตรวจพบโรคที่เร็วการรักษาโรคตั้งแต่ระยะเริ่มต้นสามารถทำให้โรคหายขาดได้